นี่อันนี้จะเป็นข้าวหน้าเป็ดมีไข่แล้วก็บะหมี่ หน้าเป็ดแล้วก็ข้าวหน้าเป็ดมีเต้าหู้กับมีไข่ เอออันนี้ได้ Michelin อันนี้ได้ Michelin
นี่ไง
เออ
นี่ไงมีหมูกรอบมีหมูกรอบมีอะไร
ใช่ไหม
นี่ไงมีหมูอ๋อ
เขาเขียนว่าอะไร
pork rib มีไก่มีหมูกรอบแล้วก็หมูแดงเอาปะ
เออไม่มีเป็ดเหรอ
ไม่มี
เดี๋ยวลองเต้าหู้ก่อนอันนี้มันจะแปลกมากคือข้าวหน้าเป็ดแต่เป็ดมันเป็นเป็ดนึ่งเป็ดตุ๋นน่ะอันนี้ Michelin 3 ปีซ้อนนะถึงปี19นะ16 เอ้ย14 ปี16 17 18 19นะแล้วก็คงจะ drop หายไปเลยอันนี้เรามาดูกันว่ามันจะเป็นไง ครั้งแรกที่กินข้าวหน้าเป็ดมีไข่แล้วก็มีเต้าหู้ เต้าหู้อร่อย ไม่รู้เต้าหู้อร่อยหรือซอสอร่อย แต่คำแรกผ่าน เดี๋ยวมาลองเนื้อเป็ด ลองเนื้อเป็ด ไม่รู้เหนียวป่ะนะ ดูจากการ ใช้นี่ใช้ซ่อมนะใช้ช้อนส้อมนะเนี่ยมันยังเหนียวเลย ยังยากเลยกว่าจะออก เดี๋ยวลองพร้อมข้าวเลยแล้วกัน ถ้าสำหรับผม เป็ด ธรรมดาธรรมดามากเป็ดที่ฮ่องกงอร่อยกว่า เป็ดนี่ธรรมดามากเหมือนเป็ด ต้มทั่วไปที่บ้านเราเลย เพราะว่าผมถือว่า ดอย สำหรับผมนะ ทีนี้มาดูไข่ เหนียวมากเป็ดเหนียวมาก นี่ยัง ไม่ถึงไหนเลย ไข่โอเค ซอสเขาโอเค หอม เดี๋ยว ลองไก่ให้ดู หน่อยนึง ของแฟนผมสั่งเป็นบะหมี่ไก่ บะหมี่ไก่ ลองดู เนี่ยถ้าเป็ดมันออกมาเป็นแบบเป็ดย่างแบบนี้นะก็น่าจะดูน่ากินนะ เพราะในรูปที่เราดูเมนูอ่ะมันดูน่ากินเนี่ยหน้าเป็ดอ่ะ ก็เลยเลือกเป็ดเพราะว่าจริงๆอยากกินข้าวหน้าเป็ดเนี่ยออกมาเจออ้าวเป็ดต้ม ถ้ามาที่นี่ผมแนะนำให้สั่งไก่ดีกว่า ไก่อร่อย เหมือนมัน เหมือนไม่มีน้ำผึ้งด้วยอ่ะมันออกหวานๆผิวมันอ่ะ เออผ่านโอเค ใครผ่านมาตรงถนน สมิธใกล้ไชน่าทาวน์ถนนสมิธ ใกล้ๆกับ MRT ทางออก A อ่ะ MRT ไชน่าทาวน์ทางออก A ออกมาทางออก A แล้ว เดินหาถนนใหญ่แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเดินเลาะถนนใหญ่มาประมาณซอยที่2นะครับ โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ